สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ
มอน เดินหาอะไรหนูฮะ
เรามาดูสาวขายลอตเตอรี่เซ็กซี่เถอะวะ
เดินหาอะไร
ดูเอวนะคะ แบบผอมอ่ะแบบไม่ได้เจอนานแบบเปลี่ยนทรงผม ทรงนี้เข้าแล้วออกยากนะผอมมากดูเองดูกางเกงดิ
บอกแม่ว่าแม่ขอตังค์หน่อย200
ไปทำอะไร
ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์แม่บอกไม่มีไม่มีก็ไม่เป็นไรไม่ต้องโอนมาหรอกสักพักแม่โอนมา200บอกว่ากลัวลูกสาวผอมกลัวมันไม่อ้วนกลัวมันไม่สมบูรณ์
ดูนาผันตัวนะคะ มาขายลอตเตอรี่นะคะทุกคน
เรียนเมื่อวานเรียนทั้งวัน
เอาอันนี้ทำไมหลุดล่ะ
เอา นี่ต้องเอาแล้วไหม
อ๋ออันนี้ที่เขาลืมเอาไว้
มันหลุดปะ
มอน ไหนบันวะ
มอนมาหาย่านี่
เราจะมาซื้อลอตเตอรี่นะคะ
ย่านี่
ไม่
ทุกคน
หายาก
มอน
มีแต่4ค่ะ465นะคะของเรามันเป็น365นะเห็นบ่
เรื่องอะไรมอนเอ้ย
เห็นบ่ทุกคน เราจะซื้อ
นี่ไง
465นะคะ มันไม่มี365ไง มันมีแต่465เห็นไหม แล้วเราจะเอา1ใบนะคะทุกคน อุดหนุนค่ะ อุดหนุนทุกงวด <laughs> ไม่เฉียด
965คือ
หนูเอานี้1ใบจ้ะ 465
จ้ะ
คันนี้ไปไหนอะ
เดินดูรถเดินดูรถใหญ่
อ้าวเหลือใบเดียวเลย
มีใบหนึ่งกับคู่หนึ่งอ๋ออันนี้65เลยอันนี้เป็นแบบคู่จ้ะอันนั้นเป็นแบบใบหนึ่ง
จ้ะ อ๋อ
ดูรถ
เดินหาอะไรคือรถทมมือเดิน
ก็เห็นรถใหญ่ไม่สนใจ
เห็นรถใหญ่มันเดิน
ไดมอนด์
แฟนไปนู่นเลย
ไดมอนด์ไม่เคยเจอรถใหญ่
มาหาปูนี่
เอาหาปูแล้ว
เดี๋ยวขอสำรวจก่อน
เดินสำรวจบ้านก่อนนะ70ดูนะคะทุกคน แต่เราไม่ได้เอากุ้งนะคะ เราเอาลอตเตอรี่ แกโทรมาบอกว่าเอากุ้งไหม แต่เราไม่เอากุ้งเราเอาลอตเตอรี่
มีคนละครึ่งนะคะ
ดูลอตเตอรี่นะคะ
อืม
เอาอะไรคะใบละ 50 บาท
โอ้
50 บาท เอามาแบ่งใส่บ้างดิเอาถอดนะถอดนะ
ฮะ
ถอดนะ
หน้ามันมาอะไรวะ
ไม่มันเป็นอันนี้เฉยๆ
ก็เปิดอ่านดู
มันเป็นโปรโมทเรา
400อันนี้กันใจ
เอาไหมนี่ เราจะดูสาวนุ่นนะคะ ตากระตุกตั้งแต่เช้าดู เราจะมาดูสาวนุ่นหยิบเลขอะไร
งวดนี้แหละที่เราถูกรางวัลที่หนึ่ง
แม่ ฮุนงงับอะไรกนยืง
เดิมมือไว้เจ๊เดิม
แม่เลขได้งวดอะไร งวดนี้ได้อะไร ฮะ หนูนา งวดนี้ได้อะไร
ไม่เห็น
ไปดูรถใหญ่ยังไม่ฝันเห็นเลขจำไม่ได้
ได้เลขอะไร
อ๋อ
สองสองอะไรสักอย่างอ่ะ
ไม่รู้ สองอะไรสักอย่าง
923เลขสีแดงแดง
923
เออสิลูก
ดูสาวนุ่นจะเอาอะไรนะคะลุ้นลุ้นลุ้น
ซื้อ 123
เลขพี่น้องเหรอ โอ้บ้านเลขที่ไอ้นุ่นนี่วะ ไอ้นั่นนี่วะ 3
ไม่มีมีแต่124
นี่ลง1 2 3เบิดเทมือโตแม่เขาจะบอกว่า
สามทั้งปีจะซื้อไม่ออก ก็ต้องซื้อเลข65
เซ็นค่ะเซ็นค่ะเซ็น
4 3
ไม่เซ็นไม่เซ็น
ได้นะคะ
นี่นนนเอานี่
มีรับคนละครึ่งค่ะ
นน
สแกนคนละครึ่งเลยค่ะ
นนนั่นดึงอันนี้ให้พี่หนึ่งใบ
เตี้ยงนะ
จับ
อ้าวไม่ทำมีสองใบอะ
พี่ ดึงยังไงอ่ะ
ไหนอันไหน
อันเนี้ย
อันนี้ใบหนึ่ง
ค่ะ
เอาใบเดียว
เอาใบเดียวค่ะ
ซื้อทีละใบได้เยอะได้หลายเลข
ยายบอกไปซื้อโทรศัพท์เขา
ดูเนี่ยนะคะเด็กไม่เคยมีบ้านหลังใหญ่ไม่เคยมีรถคันใหญ่นะจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เราได้ 2 ใบนะคะโคแล้วนะคะ
เออเออรถใหญ่เหยียบเด้อ
ก็เลขเนี้ยนะคะ
รถใหญ่เหยียบเด้อ เอามอนเอา
สาวนนท์ได้อะไร1 2 3มีใบเดียวนะนนท์
เอามอนเอา
สาวนนท์ได้1 2 3ค่ะ เป็นคู่หรือใบเดียว
เอ็งซื้อเลขอะไรวะ
ไอ้นนท์ซื้อ1 2 3บ้านเลขที่นั้น
เอ็งซื้อเลขอะไร
รู้สึกซื้อทะเบียนรถนนท์เนาะ แต่70มาได้ซื้อ
ซื้อทำไมออกแล้ว
ซื้อเลขหาง
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งหนูให้แม่ครึ่งหนึ่ง
อย่าพูดอย่างนั้น
964 9
พูดแบบพี่เลยออกแล้วไม่ออกหรอกแต่สักพักออกล่าง มันที่หลอกวนใช่ไหม
มันไม่ออกเลขไหนหรอกมันจะออกเลข7นี่แหละ
เนี่ยมันจะอยู่ละแวกบ้านพี่นี่แหละ
อ่ะ เขาเดาเลย
แม่จะซื้อเลขกลับนะ แม่จะเอาอะไร
มันออกเลข7
07
ใน07ใน07
7997
ไม่มีศูนย์เลย
นี่07 407 607มีแค่นี้แหละ
มันไม่พ้นเลขอะไรหรอกอยู่กับเลข7นี่แหละไปดู
ดึงให้แม่หน่อย41
ก็ใส่
41อ่ะ
พอดีรวยอ่ะครับพูดกับพ่อไปบอกพ่อไป
ตรงมืออ่ะ นี่41
ใส่บ้างเดี๋ยวขายแล้ว
ใจบางเดียวขายแล้วอาจารย์
เอาหนึ่งใบนะแม่
<laughs> ดูผู้บ่าวนะคะ ผู้บ่าว
ดึงยังไง
ไหนมันมีกี่ใบ
หนึ่งมันมี2ใบเอาให้แม่1ใบ
นี่ละ6 ล้าน
ไปจักรยานไป
นู่นจักรยานนู่น
นี่นี่จักรยานใหญ่แล้ว
ให้ลูกหยาม
ไอ้ลูกมันไอ้จริงกับไอ้
มอส
มีใครถูกไหม
มี
ไอ้เราเด็ก
ตีมาตินุ
อ๋อ
มี
ใคร
ไม่รู้ใครหรอก
อังเอ็มอังเอ็ม
แต่ไม่ใช่หนู
ชื่ออะไรนะ
อังเอ็มนะอันหนึ่ง บาเราพิเศษ
หนึ่งไหน
ก็มี
เหรอ
70
70
ใช่70
ค่อยก็ซื้อ72แล้วงวดนี้
เล่นได้คือเองนะมัน
ซื้อหน่อยดิ
นี่ตีหนึ่ง
โพสต์ลงเฟซไง
แกโพสต์ลงเฟซไง
โพสต์ลงเฟซคนเป็นเพื่อนเขาก็ขอเลข ซื้อไว้จองไว้ก็โอนตังมา แล้วก็เก็บเลขไว้ให้เขา
อืม
พอถูกเราก็ไปเบิกเงินแล้วโอนตังไปให้เขาไง
อ๋อ
สำนักกับโจกเนี่ยลอตเตอรี่ออนไลน์
บาทละ 1.5 ตังค์
เท่าไหร่นะ
บาทละ1.5
อ๋อ
เออทำเปอร์เซ็นต์เอา แล้วเปิดอยู่ในตลาด
ไม่ตั้งแต่มัน
จ้ะ
ต้องคอย
อู้หนักๆไปเลย
ใครสนใจก็ลอตเตอรี่ได้นะคะลอตเตอรี่
จองจริงเลย
ลอตเตอรี่ค่ะดูคนมาขายลอตเตอรี่อยากได้รถจักรยานขายต่อ ขายต่อจักรยาน
มึงจะไปไหน มึงแต่งตัวไปไหน
ไม่เป็นไร อยู่บ้าน
แล้วเองแต่งหน้าทำไม เองแต่งหน้าจะไปไหน
ไม่แต่งหน้านอน
ไม่ใช่ไม่แต่งหน้าค่ะนี่ไม่ได้ปกติเองไม่เคยแต่งหน้าอยู่บ้านพี่ไม่เคยเห็นแต่งหน้าอยู่บ้านอยากเห็นแต่งหน้าจะไปไหน ฉันรู้ดี
มันไม่มีครีม มันไม่มีครีมมันทาของ ยายเตี้ยครีมแตงโมเวียมเมียนเรียบพันยายมัดลี
นิสัยอะ
ทำไมไม่ซื้ออ่ะ
มันไม่ซื้อ
เนี่ยทองเต็มตัวเนี่ยหัดซื้อครีมบ้างจะไม่ต้องไปขโมยแม่
ไม่ มันจะเอาไปขายแล้ว
ยายติ๊กอ่ะอันนี้เรา ครีมแตงโม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องสาวโบสายลุย
โอ้แตงโมระบายใจเลย 37ใบที่หมดแต่กลมเนาะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
มาเดี๋ยวเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ก่อน
อ่ะ200อ่ะ